สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน จุลรหัสลับ World Crisis วิกฤตโลกที่กำลังเผชิญอยู่ กับแบบฝึกหัดหรือบทเรียนชีวิตที่เราจะต้องติดตั้งอาวุธทางจิตวิญญาณ ในการที่จะฟื้นฟูตัวเองหรือในการที่จะ ก้าวข้ามวิกฤต ที่เราทุกคนจะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ศาสตร์ลับแห่งความสำเร็จเริ่มต้นขึ้นเมื่อเรา มีความปรารถนามีเจตจำนงมีความแน่วแน่ มีความรู้สึก และความใฝ่ฝัน ที่ จะค้นพบความสำเร็จ ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความอิ่มเอม ที่จะสัมผัสกับกฎแห่งแรงดึงดูดและความมหัศจรรย์อันล้ำลึกของจักรวาล ทั้งหมดนี้ คือการเรียนรู้ชีวิต ที่เรากำลังสัมผัส กำลังรู้สึก กับหัวใจของเรา กำลังรู้สึกกับดวงวิญญาณของเรา กำลังค้นพบ กฎแห่งแรงดึงดูด ที่ทำให้เรา สัมผัสกับความจริง ที่ลึกซึ้ง ความจริงที่เราจะไม่มาเสียเวลา โอดครวญพร่ำเพ้อกับชีวิตอีกต่อไปความจริงที่เราจะมาช่วยกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ อย่างไม่นิ่งดูดายหรือเฉยเมย ความจริงที่เราทุกคนกำลังรู้ว่าวันนี้ชีวิตของเราทุกคนมนุษยชาติทั้งมวลโลกกำลังเผชิญกับวิกฤตของการแพร่ระบาด ของไวรัส ที่มีผลต่อ วิถีชีวิตสังคมการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมตลอดจนอนาคตของมนุษยชาติได้เริ่มต้นนับถอยหลังตั้งแต่วินาทีนี้เพื่อเริ่มต้นใหม่ในการเข้าสู่ New World ในการเข้าสู่ New Normal วิถีชีวิตใหม่โลกใหม่ ที่เราทุกคน กำลังสัมผัสกับประสบการณ์ยอดเยี่ยมนี้ด้วยตัวเองในขณะนี้ ความรู้สึก มีชีวิต และจิตวิญญาณของเราก็คือธาตุรู้ ธาตุรู้ ที่เรากำลังสัมผัส กับหัวใจของเราอย่างลึกซึ้ง สัมผัสความรู้สึก ที่มันกำลังสั่นสะเทือน ที่มันกำลังวูบวาบซาบซ่านอยู่ในหัวใจของเรา สัมผัสหัวใจของเรา ที่เรากำลังสัมผัสกับพลังงานอันดื่มด่ำของจักรวาล สัมผัสพลังอันดื่มด่ำของชีวิต ที่กำลังสั่นสะเทือนจิตวิญญาณของเรา ผ่านสำนึกรู้ ผ่านลมหายใจนั่นเอง เรากำลังสัมผัส กับประสบการณ์ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดจากสัญชาตญาณของ การเรียนรู้ จากความรู้สึกที่จิตดวงนี้ มันกำลังเข้าถึง สภาวะ แห่งการ ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ มันกำลังเข้าถึง ประสบการณ์ ที่ทำให้เรามองเห็นชีวิต ตามความเป็นจริง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าวันนี้ ยังมีประตูอีกบานหนึ่ง ที่มันกำลังจะเปิดออกและเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปเปิดประตูบานนั้นเพื่อก้าวข้ามผ่านเวลา หรือสิ่งที่มันกีดขวางหรือสถานการณ์ที่มันรุมเร้าหรือวิกฤตของโลกที่มันกำลังเกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์ทุกคน ได้ค้นพบ วิธีการหรือบทเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุดตั้งแต่ลมหายใจนี้ และแน่นอน เรากำลังรู้สึก กับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง กำลังสัมผัสกับลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เรากำลังรู้สึกกับปัจจุบันขณะรู้สึกกับชีวิต ที่มันกำลังพลุกพล่านซาบซ่านอยู่ในหัวใจของเรา และเรากำลังเข้าถึงกฎแห่งจักรวาล ที่มันเต็มไปด้วยความรู้สึกของจิตสำนึกรู้ที่มันเต็มไปด้วยสติปัญญา เต็มไปด้วยมุมมองที่เรากำลังตระหนักรู้ในชีวิต เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิม ที่มันเป็นอิสระจากความคิด ที่เรารู้แล้วว่าความรู้ที่เรากำลังรู้นี้ เป็นความรู้ใหม่ ที่ทำให้เราหลุดพ้น ไปจากการถูกครอบงำ เป็นการค้นพบพลังอำนาจของจิตใต้สำนึก ที่หลอมรวมกับจักรวาล เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นความรู้สึกที่เรากำลังสื่อสาร ที่เราเรียกว่า medium สื่อสารกับจิตใต้สำนึกสะกดภาษาอังกฤษ medium M E D I U M อ่านว่า medium หรือ channeling หรือ channeler หมายถึงการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ ที่พวกเราทุกคนกำลังเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ มันคือการเชื่อมต่อเพื่อให้เราได้รู้ถึงกฎอันลึกลับของชีวิตเพื่อให้เราสานต่อพลังอำนาจ อันยิ่งใหญ่ของจักรวาลในการ ใช้กฎแห่งแรงดึงดูด เพื่อสั่นสะเทือนความรู้สึกและอานุภาพของหัวใจของเราให้สั่นสะเทือนไปทั้งจักรวาล มันเป็นความรู้สึก ที่เรากำลัง หิวกระหายความรู้ กำลังค้นพบศาสตร์ลับอันยิ่งใหญ่ของชีวิต กำลังเรียนรู้ ความมหัศจรรย์ของการเชื่อมต่อในระหว่างมิติ ที่มันมากกว่ากายเนื้อหรือรูปธรรมของความเป็นมนุษย์ไปสู่มิติทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เรา ได้เรียนรู้ถึง ความรู้สึก ที่ลึกซึ้ง เป็นความรู้สึก ที่มันไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อน เป็นความรู้สึก ที่เราสัมผัส ได้ด้วยตัวเอง มันคือความรู้สึก หรือสภาวะใหม่ ที่เรากำลังเชื่อมโยง กับอะตอมหรือเซลล์ในร่างกายของเรา กำลังเข้าถึงประสบการณ์ แห่งชีวิต ที่หลากหลายมิติ และมันคือ ความรู้สึก ที่เรียบง่ายและแสนธรรมดา แต่เมื่อเรา ได้ไปสัมผัสกับ ความรู้สึกอย่างแท้จริง ถ้อยคำที่ดูเหมือนจะธรรมดา ในแต่ละประโยคในแต่ละ ความรู้สึก กลับกลายเป็นพลังงาน ที่ลึกซึ้ง ที่ทำให้เราได้เข้าถึงชีวิตของเราอย่างง่ายดายเข้าถึงชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง สง่างาม และ สว่างไสว นี่คือความรู้สึก ที่แสนมหัศจรรย์ ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา อย่างแท้จริง จิตวิญญาณที่เรากำลัง ปล่อยวาง ความดิ้นรน จิตวิญญาณที่เราได้รู้ถึงกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างแท้จริง จิตวิญญาณ ที่เรากำลังสัมผัส กับความเมตตาปราณี กับการอุทิศชีวิต หรืออุทิศตน เพื่อสร้างสรรค์ สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองและโลกใบนี้ เราพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตอย่าง มีสติสัมปชัญญะ มีเหตุผล มีสติปัญญา ในการ ใช้ชีวิต อย่างลึกซึ้ง ซึ่งมัน จะทำให้เรา ได้รู้สึก ถึงความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบทเรียนของการมีชีวิตอยู่ในวันนี้ บทเรียน ที่ จะน้อมรับความจริงอย่าง ลึกซึ้ง บทเรียนที่จะรู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะเรียนรู้ที่จะรักและเป็นที่รักอย่างไม่มีเงื่อนไข จากการ แบ่งปันจากการถ่ายทอดความรู้สึกของเรา ขณะนี้มีคนนับล้านล้านคนทั่วโลกที่กำลังจะอดตาย มีคน หลายล้านคนที่ไร้บ้าน มีคนจำนวนไม่น้อย ที่เผชิญกับ ชะตากรรม ในวิกฤตของโควิด การแพร่ระบาดของไวรัส ยังไม่รวม กับคนอีกนับ ไม่ถ้วน อีกหลายล้านคนทั่วโลกที่ติดเอดส์ที่ติดเชื้อเอดส์ ถูกล่วงเกินทางเพศ หรือดิ้นรนกับการต่อสู้กับความพิการ ในทุกๆวัน มีคนมากมายร้องขอความเข้าใจและความเมตตาเสียงเหล่านั้นดังกระหึ่มไปทั้งโลก มันเป็นเสียงของการร่ำร้องโหยหาของผู้คน มันเป็นเสียงเรียก มันเป็นเสียง ร่ำร้องเพื่อขอความรักและความเมตตา ฟังเสียงนั้นสิแล้วเราจะรู้ว่าเสียงนั้นมันขับขาน ความรัก และ ดนตรีอันไพเราะ มันคือความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ ที่ผม ปรารถนา ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรัก ที่จะเป็นอิสระจากความหิวโหย ที่จะออกจากโลก ใบเก่าซึ่ง มีสภาพโกโรโคโส ที่โลกใบเก่าที่มีสภาพโกโรโกโส และเสงเข่ง สังคมกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกใหม่ เรากำลังรู้สึกถึงแรงปรารถนา รู้สึกถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่เป็นนิรันดร์อย่างที่อลิซาเบธ คูเบลอ จิตแพทย์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ เคยพูดถึงชีวิต และความตาย ในหนังสือชื่อ On Death and Dying ว่าด้วยความตายและการตาย ซึ่งเขียนในปี 1969 งานเขียนของอลิซาเบธ คูเบลอ สะกด คอควายสระอูสระเอบอใบไม้รอเรือรอลิงออ่างรอเรือกะลัน นะแล้วก็ขีด รอเรือสระรอเรือออ่างสอเสือสองตัวอลิซาเบธ คูเบลอ หนังสือที่ชื่อ On Death and Dying ว่าด้วยความตายและการตายในปี 1969 ซึ่งบทกวีบางส่วน ถูกแปลและถ่ายทอดเป็นภาษาไทยโดยคุณวิภาดา กิตติโกวิทซึ่งผมต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ถ่ายทอด ที่ได้กรุณาถ่ายทอดประสบการณ์สุดยอดนี้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ พวกเราที่รักทุกคนการสั่นสะเทือนอานุภาพของจิตใต้สำนึก คือการสั่นสะเทือน ในระดับของจักรวาล ที่กำลังแผ่อานุภาพ ผ่านย่านความถี่ของ ยีนหรือ DNA ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราในขณะนี้ และในขณะเดียวกัน เรากำลังเข้า ถึงประสบการณ์ อันยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้เรา ได้ไว้วางใจชีวิตและจักรวาลมากขึ้น เราจะสุขุมคัมภีรภาพ เราจะเยือกเย็น และเราจะอดทนรอคอย เราจะรอคอยอย่างอดทน และเราไม่รีบร้อน ให้ชีวิตตอบคำถามของเรา ในที่สุด เพื่อเราจะได้ค้นพบความเฉิดฉาย ในชีวิต อย่างแท้จริง มันคือการเดินทางครั้งแล้วครั้งเล่า หลายครั้งหลายครา ที่เรากำลังขับเคลื่อนชีวิตของเรา ผ่านพายุฝน คลื่นลม หรือหิมะที่มันกำลังโปรยปลาย หลายครั้งหลายคราวชีวิตดังฝันเมื่อเหลียวมอง เห็นเพียงฝันที่เลือนลาง แต่วันนี้ชีวิตของเราจะต้องเข้าใจถึงความจริงที่จะต้องทำรงไว้ซึ่งสภาวะอันสงบสุขและเบิกบาน ของการผ่อนพักตระหนักรู้ ของความรู้สึก ที่เราจะต้อง เป็นตัวเองอย่างแท้จริง ของความรู้สึก ที่เราจะต้องเป็นตัวของเราเองอย่างแท้จริง ความรู้สึก ของความเป็นคนโชคดี ต่อแต่นี้ไปชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมอีก ต่อไปแล้ว เราจะให้อภัยตัวเองเราจะรักตัวเองอย่างหมดหัวใจเราจะภูมิใจตัวเราเอง และเราจะใช้ชีวิต ด้วยการลิขิตชีวิตของเราเอง ชีวิตของเรายอดเยี่ยมเสมอ ชีวิตของเราสุดยอดที่สุดชีวิตของเราเต็มไปด้วยพลัง แห่งความสร้างสรรค์ ชีวิตของเรา เต็มไปด้วยความสุข และความงดงาม อย่างแท้จริง สัมผัสความรู้สึกนี้ จากหัวใจของเรา สัมผัสความรู้สึก ที่เรากำลัง ตื่นรู้เบิกบานนี้ จากหัวใจของเรา ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับการ โปรแกรมจิตในขณะนี้ ความรู้สึก ที่เรากำลังปล่อยจิตให้มันว่างเปล่าสงบ และเบิกบาน ความรู้สึกที่เรากำลังสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกขณะนี้ อย่างแท้จริง ใช่ สัมผัส หัวใจและความรู้สึกที่ทรงพลังของเรา ใช่ฉันมีความสุข ฉันกำลังสัมผัส หัวใจและดวงวิญญาณของฉันอย่างแท้จริงฉันกำลังค้นพบตัวเองตัวตนที่เป็นแสงสว่างตัวตนที่เป็นนิรันดร์ ตัวตนที่เป็นธาตุแท้หรือธาตุรู้ของจิตวิญญาณที่มันกำลังเปล่งประกายให้กับตัวเองและโลกใบนี้ ความรู้สึก ที่มันลึกซึ้ง ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึก ด้วยการ อยู่กับความสงบอยู่กับการมีสติ อยู่กับการลงโปรแกรมจิตในขณะนี้ ใช้อารมณ์กลางๆ ไม่ใช้สติมากเกินไป สงบแต่ไม่เคร่งครัด ไม่ยุกยิก ไม่ เปลี่ยนอิริยาบถใดๆดำรงสติให้มั่น และปล่อยวางความคิดสบายๆ ความฟุ้งซ่านจะค่อยๆลดลง และความรู้สึก ปิติ ซาบซ่าน น้ำตาไหลตัวโยกตัวขยายซาบซ่านทั้งตัวก็จะเกิดขึ้น เมื่อจิตของเรารู้สึกถึง อนุภาคทุกอนูของอะตอมและเซลล์ที่มันกำลังสั่นสะเทือนอยู่จาก ความรู้สึกที่มันเป็นสนามพลังงานชีวิต ที่เราจะรู้สึกได้จากคลื่นแม่เหล็กและสนามพลังงานไฟฟ้าที่มันกำลังวูบวาบซาบซ่านอยู่ในตัวเราอยู่ใน DNA อยู่ในยีน จิตวิญญาณของเราจะค่อยๆละเอียดอ่อนจนถึงลมหายใจที่มันจะแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆเหมือนจะไม่หายใจหรือจะเป็นการหายใจ ในแบบของความรู้สึกที่มันสงบและดิ่งลึกเหลือเกิน ลมหายใจที่มันกำลังละเอียด และลึกซึ้งแผ่วเบาไปเรื่อยๆจนดูเหมือนจะไม่หายใจ แท้จริงแล้วคือการสั่นสะเทือนอนุภาพของจิตใต้สำนึก ที่มันกำลัง เชื่อมต่อกับการดับสัญญา หรือดับการรับรู้ในระดับของความคิดไปสู่พลังงานของ ความอิสระ ของความสุขของความสำเร็จและเมื่อนั้นเราจงรู้สึกถึงความสำเร็จ และสิ่งที่เราปรารถนา อย่าง ง่ายดาย ความสำเร็จและความสุขนั้นจะเกิดขึ้น กับชีวิตของเราอย่าง รวดเร็วและฉับพลันที่สุด เพราะเรากำลังวางรหัสลับของจิตใต้สำนึกของเราในขณะนี้ เรากำลังเข้าถึงประสบการณ์ ที่เจ๋งมาก ประสบการณ์ ที่พวกเราทุกคน กำลัง ลงโปรแกรมจิต เพื่อสัมผัสกับหัวใจของเรา อย่างแท้จริง ว้าว รู้สึก รู้สึกกับความคิด รู้สึกกับหัวใจรู้สึกกับจิตวิญญาณ รู้สึกกับการหยั่งรู้ ที่เรากำลังสัมผัส กับหัวใจของเราอย่างแท้จริงในขณะนี้ ความรู้สึกมีชีวิต และจิตวิญญาณของเราทุกคนคือธาตุรู้ ที่กำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ของ ชีวิตออกมา อย่างลึกซึ้ง และไร้ขีดจำกัด ชีวิต คือจักรวาล และจักรวาล ก็คือชีวิต ที่ดำรงอยู่ในสนามพลังอันยิ่งใหญ่นี่เอง มันดำรงอยู่ด้วยความรัก ดำรงอยู่ด้วยความรู้สึกที่แสนมหัศจรรย์ ที่ทำให้พวกเราทุกคน ได้ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง ได้ตระหนักรู้ถึงชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตที่เราเป็นเจ้าของ ชีวิตที่เรารู้สึก ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับความเงียบสงบ กับความดื่มด่ำของชีวิต กับความปล่อยวาง มันคือการสัมผัส กับจิตวิญญาณ ที่ลึกซึ้งของเราในขณะนี้ ใช่เป็นจิตวิญญาณ ของการเข้าถึง จิตวิญญาณ ของความมหัศจรรย์ ที่ทำให้เรารู้สึก สัมผัสกับหัวใจของเราอย่างแท้จริง ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความละเอียดอ่อน ด้วยความ ไว้วางใจในชีวิต ด้วยความศรัทธา ในสติปัญญาและธาตุรู้ เราจะใช้ชีวิต อย่างงดงามที่สุด บนโลกใบนี้ตลอดไป และตลอดกาล จักรวาล ทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวล คือพลังงาน และพลังงานที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล ที่ทำให้อนุภาคของ ฝุ่นธุลี สามารถที่จะหล่อหลอมรวมกันเป็นจักรวาลหรือดวงดาวได้ฉันใด จิตวิญญาณของมนุษย์ ก็หล่อหลอมกับจักรวาลด้วยสนามพลังงานแห่งชีวิตหรือสนามพลังงานแห่งจิตใต้สำนึกฉันนั้น เพราะ จักรวาลคือจิตวิญญาณและจิตวิญญาณคือจักรวาลด้วยเหตุผลนี้เองพวกเราทุกคนจึงต้องเรียนรู้ ที่จะจูนตัวเราเองกับความสำเร็จ จูนตัวเองกับความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาล ก็เป็นส่วนหนึ่งของเราต่างเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน และเป็นสนามพลังอันเร้นลับ ที่กำลังเปล่งอานุภาพ ไปทั้งจักรวาล จากสิ่งที่ลึกซึ้งนี่เอง ที่เรากำลังเข้าถึง สนามพลังชีวิต ที่แท้จริงของเรา ขอให้พวกเราทุกคนค้นพบประสบการณ์ที่สุดยอดนี้จากการฝึกฝนตัวเองในทุกลมหายใจ และค้นพบความสำเร็จนั้น ด้วยตัวเราเองอย่างง่ายดาย ด้วยความรักจากหัวใจสวัสดีครับ